ยาโพซิเพล็กซ์ เบิ่งต้นดอกไม้อยู่หน้าบ้านเพิ่นนะจ้างามงาม เป็นนะฮัก
Man får dra till sig den.
มายามเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้องอ่า ให้พ่อใหญ่เพิ่นล็อกมายามเพื่อนบ้าน เพิ่นก็สิย่างไปส่งที่รถจ้ะ อืม อ๋อ <laughs> เออ prata jag bara tog kort bakom. <laughs>
Det var
นี่ก็บ้านเพิ่นเอิ้นว่าไอ้ Radhus ค่ะพี่น้องนี่อัน Radhus อันเป็นบ้านบ่มันบ่แม่น lägenhet บ่แม่นทาวน์เฮาส์ Radhus เขาเจ้าเอิ้นว่าบ้านเป็นหลัง มัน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 สิเป็นต่อต่อกันจ้ะแต่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหน้าบ้านแต่ละ นี่แต่ละหน้าบ้านแต่ละคนก็เป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ยาย อั่น แฟนเพิ่นเป็นบอสพ่อใหญ่แต่กี้เฮ็ดงานอยู่ อั่น บริษัทกาแฟคอมพานีเยจ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็ติดต่อกันนี่เพิ่น สวยงามค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ เอานี่เอาคลิปสั้นๆมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่อากาศลมอากาศลมอากาศฝนคักแน่ค่ะพี่น้อง อากาศลมมันมามันสิหนาวค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ